สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้า/บ่ายนะคะ ประจำวันที่ 10 มกราคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 57 58 59 80 81 83 85 87 89 580 780 280 571 หรือเพื่อนๆจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะ 50 57 58 80 85 87 70 75 78 เนาะ 05 07 08 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับบ่าย 7 กับ 0 8 กับ 1 ต่างกันแค่เลข 1 ตัวเดียวเนาะ 70 71 73 74 75 78 79 00 01 03 04 05 07 08 นะคะ 280 780 371 710 แล้วก็ 817 จับคู่ก็ 70 07 78 87 80 08 1001 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะต่างกันแค่ 1 1 กับ 5 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ 581 582 587 เด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ